ผมวันนี้เรามาทำลายง่ายๆที่ไม่ง่ายครับผม เป็นการแต่งลายครับผมเป็นการถักสองชั้น ทับลายชั้นที่สองครับผม อันนี้ก็คือลายปราบเซียนอีกรูปแบบหนึ่งเลย มาดูกันเรื่อยๆครับ ลายที่ง่ายแต่ไม่ง่าย เป็นการถักทับชั้นที่สองฮะเห็นไหมครับจะใหญ่ ก็เล็กลงมานิดหนึ่ง เป็นลายปราบเซียน เอ๊ะยังไงเอ๊ะมันคือยังไงถักไปถักมาเป็นลายนี้เฉยเลยครับพี่น้อง มาดูกัน ว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหน อันนี้คือลายใหม่นะครับ เป็นการทดลอง ขึ้นลายแบบใหม่รูปแบบใหม่ดู มันจะเป็นแบบไหน อันนี้เป็นการถักเกลียวสองนะครับผม เห็นไหม การถักเกลียวสอง ตัวนี้เป็นการทดลองทำขึ้นลายใหม่รูปแบบใหม่ดูครับผม มันจะออกมายังไงเส้นนี้ นี่เป็นถักเกลียวสอง แล้วก็ตัวหัวก็ ใช้ถักรูปอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ถักทับสองชั้นให้เกิดใหญ่ คมๆเลยเส้นนี้ นี่คือการทดลองนะครับผม คือการทดลองทำ ลวดลายรูปแบบใหม่ ของทางร้านออกมา เรามาดูกันครับผมว่าเส้นนี้ออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้คือการถักลายเกลียวสองนะครับผม จะออกประมาณนี้ ก็มาลุยกันต่ออีกฝั่งหนึ่ง มาถักไปบ่นไป หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าต้นกำเนิดของการถักเชือกนี่มาประมาณไหน เท่าที่ผมศึกษามานะ ก็ต้นกำเนิดนี่จริงๆแล้วมาจากจีนนะครับพี่น้อง การถักเชือกเนี่ย ต้นกำเนิดจริงๆแล้วมาจากประเทศจีน มา ต้นกำเนิดเขานี่เป็นมาตั้งแต่ก่อนที่ว่าคนจีนจะรู้จักภาษานะครับพี่น้อง รู้จักเขียนหนังสือก็เหมือนสมัยพ่อขุนรามครับพี่น้อง ที่ว่าคิดค้นตัวหนังสือไทยขึ้นมา ในเหตุการณ์นั้นๆก็เช่น ถ้ามีเหตุการณ์ในบ้านเมือง เรื่องเล็กเขาก็จะขมวดปมเล็ก ถ้าว่าเหตุการณ์ใหญ่ๆหน่อยใน ประเทศในจังหวะนั้นก็ จะขมวดปมใหญ่หน่อยประมาณนั้นครับผม ต้นกำเนิดของการถักเชือก ก็มายุคสมัยเมื่อ คนจีนเขาเริ่มรู้ภาษาแล้วเริ่มมีภาษาใช้แล้ว เริ่มมีกษัตริย์เริ่มมีพระมหากษัตริย์มีอ๋องท่านอ๋องท่านอะไรกันละ ก็จะมานิยมถัก ทำเป็น ที่เขาเรียกอะไรห้อยตุ้งติ้งตุ้งติ้งบนหมวกของ พวกขุนนางอะไรต่างๆนะครับพี่น้อง เป็นการประดับยศของพวกขุนนางต่างๆใช้เชือกมัดขมวดปมสีแดงสี อะไรทำเป็นยศตำแหน่งของพวกขุนนางนะครับพี่น้อง ต้นกำเนิดเท่าที่ผมศึกษามานะ อันนี้ก็จริงเท็จประการใดไม่รู้ผมก็ศึกษาเอาในหนังสือใน Google เหมือนครับผม วัดอีกนิดนึง โอเคใช้ได้ นี่ก็ เทคนิคนี้ นี่คือการถัก ทับ2ชั้นนะครับผม ทิ้งหัวบนไว้ เส้นนี้คือการทดลองนะครับพี่น้อง คือการทดลอง ขึ้นลายใหม่รูปแบบใหม่ครับผม นี่ถักเกลียว2ธรรมดาง่ายพื้นฐานเลย ลายง่ายที่ไม่ง่ายครับผม ลายปราบเซียนนะครับชิ้นนี้ถ้าถักทับชั้น2มันจะไม่ขึ้นตามเกลียวสันเนี่ยครับผมต้องคอยประคองให้ขึ้น ไม่งั้นตัวลายเขาจะบิด นี่ก็ต้องใช้ประสบการณ์ใช้ ความชำนาญนิดนึงเหมือนกัน ประวัติคร่าวๆของการเป็นไปมาของ การถักเชือก การคาดการณ์ของผมนะเขาน่าจะนำเข้ามาไทย ในสมัย อยุธยานี่แหละครับพี่น้อง ที่ว่าเขาคนจีนขี่เรือหนีมาจากประเทศเขานะ มาค้าขายแล้วก็นำศิลปะชิ้นนี้เข้ามาด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ การถัก แล้วคนไทยก็ชอบคล้องพระคล้องอะไรตั้งแต่สมัยก่อนอยู่แล้ว แต่สมัยโบราณ ดูไปเรื่อยๆครับ นี้ผมจะถ่ายเต็มหน่อยนะเพื่อให้พี่น้องได้เห็น จังหวะช่วงเวลาที่ผมทำงานด้วย เส้นนี้คือการทดลองขึ้น ลายใหม่แบบรูปแบบใหม่ เกินนิดนึง นิดนึงก็แกะออกครับผม ผมจะเป็นสไตล์ถักสดแบบนี้แหละ เรามาดูกันว่าจะได้ประมาณไหน งานชิ้นนี้จะออกมาประมาณไหน เราตัดมา ถักมาจนถึงระยะที่เราโอเคแล้วเราก็ตัด ลนเลยครับผม ขึ้นแถวสองครับผมนี่ตัวนี้เนี่ยคือลายปราบเซียนครับผม ต้องประคองครับผม ให้เขาขึ้น ปีนรอยเกลียวเดิมครับผม ให้เกิดความสวยงาม เคยมีพี่น้องถามผมเหมือนกันนะครับว่า ทำไมไม่หวงวิชา ทำไม เอามาทำคลิปลงให้เขาดูหมด ผมก็บอกว่า ผมไม่ทำคนอื่นเขาก็ทำอยู่ดีครับผม และอย่างมันไม่ใช่ ศิลปะที่ผมคิดค้นฮะมันมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลแล้วครับผม ก็ตามที่ผมบอก ที่ว่าผมอ่านหนังสือแล้วก็ดูตาม Google ตามอะไรต่างๆเนาะ เขาก็ว่าต้นกำเนิดมันมาจากประเทศจีนเนาะพี่น้อง เราก็ไม่ใช่เจ้าของวิชา เราจะหวงไว้ทำไม ก็สอนไปทำไปแต่ว่าถ้าให้มาสอนจับมือทำอย่างนี้ผมก็ทำไม่เป็นนะครับพี่น้อง แต่ถ้าว่า ทำคลิปให้ดูแล้วก็ทำตามไปอะไรไปอย่างนี้ก็พอได้อยู่ จะปีนตามกันไปเห็นไหมพี่น้อง โอเคผมทำขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง มาดูกันว่าเขาจะผ่านไหมว่าลวดลายเขาจะออกมาเป็นยังไง นี่ออกมาเป็นลายนี้ครับผม ตัวนี้เป็นปลดหลังนะครับผมยาว55เซน ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ฮะ ลวดลายเขาออกประมาณนี้ครับผม อันนี้ยังไม่ได้เก็บขี้เทียนนะครับผม เป็นยังไงครับผมลวดลายใหม่ ดัดแปลงออกมา ถ้าผ่านก็ น่าจะผ่านอยู่นะครับผม ตัวห่วง ดูกันชัดๆครับผม ลวดลาย การละเอียด การแนวของเส้น ความแน่นความถี่ของเส้นครับผม ตัวนี้ถ้า ถักทับรอบสองไม่ดีนี่เกลียวบิดก็จะเป็นออกล้มๆไม่ค่อยสวยครับผม ผมนึกบอกว่าต้องเป็นลายปราบเซียนลายนี้ ต้องใช้ความชำนาญนิดหนึ่งครับผม เห็นไหม ความละเอียด อันนี้คือการทดลองของผมนะครับผมเส้นนี้ เรียกเส้นทดลอง ก็สวยใช้ได้อยู่ครับผม อันนี้เป็นเกลียวสองอุ้ย เป็นเกลียวสองลายนี้ โอเคอยู่นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม ฝากไลค์กดแชร์ติดตามกันบ้างนะครับผม ถ้ามีรูปแบบใหม่ๆหรือว่าลองทดลองลายใหม่ๆอะไรออกมาก็จะมาทำคลิปให้พี่น้องดูเผื่อเป็น ไอเดียให้ใครหลายๆคนครับผม ขอบคุณมากครับ